สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้ไปทำธุระข้างนอกมากำลังเดินกลับบ้าน กำลังเดินกลับบ้านพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวตลาดร่มเกล้านำกัน นี่ปากซอยตลาดร่มเกล้า กำลังเดินทางกลับบ้านไปทำธุระมาพี่น้อง <laughs> ถ้าอยากมาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อร่มเกล้าร่มเกล้าตลาดร่มเกล้านี่ ใหญ่ป่ะพี่น้องตลาดร่มเกล้านี่ กว้างบ่ใหญ่บ่ มีขายหลายอย่าง ขายหลายอย่างมากเลยนี่ตลาดตอนเย็นนี่ ตลาดตอนเย็นนะพี่น้อง ขายกับข้าวขายกับข้าว ขายกับข้าว กับข้าวแรงกับข้าวแรง เสียงดังหน่อยเด้อพี่น้อง รถเยอะ รถเยอะรถเยอะ มาเด้อใครอยากมาเดินเป็นเพื่อนน้องต่ายก็มาเด้อจ้า นี่ ตลาดร่มเกล้าหน้าปากซอยพี่น้อง มีร้านค้าหลายอย่าง อาหารก็หลายอย่างนี่ร้านค้าขายของชำเด้อพี่น้องร้านใหญ่ๆมาซื้อประจำร้านนี้ มาซื้อประจำเลย นี่เขาปูพื้นกระเบื้องหน้าร้านแว่นสายตาพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องเดินกลับบ้านนำกัน อุ้ยรถหลายหลายเสียงรถดังหน่อยเด้อ <sighs> มีร้านขนมหวานด้วยพี่น้องนู่นเห็นบ่ ร้านขนมหวานพี่น้องเขาขายขนมหวาน นี่ร้านส้มตำ ส้มตำกับร้านผัก ผักสด ผักสดผักสด กลับบ้านแล้ว กำลังเดินกลับบ้านพี่น้อง ร้านลูกชิ้น ร้านผลไม้ ร้านขายของยอง อยากซื้อกล้วยเด้